สวัสดีค่ะ มาเริ่มทำเมนู ผึ้งอ่อนห่อหมกกันนะคะ อันนี้คือพริกแกง ที่เราซื้อ มาจาก ที่เขาทำสำเร็จแล้ว แต่เรามา ตำ กระชายกับข่าเพิ่มนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่น แรงขึ้นเพราะพริกแกงธรรมดาเขาจะไม่มีกลิ่นกระชายนะคะห่อหมกใช้กระชายค่ะ แล้วก็ เราก็จะเอาตัวผึ้งอ่อนนะคะ อันนี้ตัวผึ้งอ่อนค่ะ ที่เรา เอาไขมัน เศษรวงออกมาแล้วเห็นไหมจะร่วนเห็นไหมไม่มีไข่ไม่แข็งโป๊กอย่างที่ ควรจะเป็น แล้วก็ เราก็ มาคนค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ คนไปจนกว่าพริกแกงจะเข้ากับผึ้งคนเบาๆไม่ต้องคนแรงหรอกค่ะ ที่ใช้ช้อนมาทำเพราะว่าอะไรเพราะการหยอด ห่อหมก จะได้เล็กลง นะคะ อันนี้คือไข่ค่ะ ไข่หนึ่งใบ สำหรับ ห่อหมก3ถ้วยนี้นะคะ ใช้ไข่หนึ่งใบพอละ ไข่หนึ่งใบก็คนเลยค่ะ คนไม่ต้องกลัวเขาจะเละนะคะเพราะผึ้งเขาไม่เละแล้วตอนนี้ เขาเป็นตัวค่ะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ห่อหมกวิธีการทำห่อหมกถ้ายิ่งคนไข่ก็ยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งคนไข่ก็ยิ่งขึ้น ทำให้ห่อหมกแข็งขึ้นน่ากินนะคะ และทีนี้ ในนี้นะคะ จะมีเกลือ น้ำตาลแล้วก็ชูรส ทีนี้เราจะมาบอกให้ประมาณว่า3ถ้วยเนี่ยอันนี้2ช้อนเนี่ย1อันนี้คือช้อนชา ส่วนอันเนี้ยคือช้อนที่เราใช้ตวงบ่อยๆชูรส ที่เราบอกช้อนมันเล็กนะคะเห็นไหมมันจะเล็กกันเยอะดู เห็นปะ อันนี้สำหรับตักชูรสตักอะไรของเรา เราจะใส่เกลือประมาณสัก นิดเดียว แค่ปลายช้อนเกลือนะคะ คือตามความเค็มทำไมเราไม่ใช้น้ำปลาเพราะน้ำปลาจะทำให้เป็นน้ำ จะทำให้ห่อหมกไม่ข้นนะคะ ทำให้เนื้อห่อหมกไม่ข้นเพราะเราไม่ได้ใช้แป้งค่ะ แล้วก็น้ำตาลก็ครึ่งช้อนนี้นะคะ เกลือนิดนึงเกลือนิดนึง แล้วก็ชูรสนิดนึงเหมือนกันตามแต่ทุกคนชอบเหมือนกันค่ะ น้ำตาลก็แล้วแต่รสชาติของคนชอบหวานหรือ เค็ม ส่วนเรา ห่อหมกเนี้ย เราจะกินรสชาติปกติค่ะ เค็ม หวานนิดๆคือเหมือนรสชาติของห่อหมกทั่วไปค่ะ คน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 แค่นี้แหละค่ะถ้าเราตำพริกแกงเองนะอุ๊ย แค่นี้แหละค่ะ ใส่ลงไปเลย ไม่ได้หก ก็คนถ้าเราตำพริกแกงเองนะคะมันก็เป็นพริกแกงเผ็ดทั่วไปแล้วค่ะมีข่ามีตะไคร้ มีผิวมะกรูด มีกระเทียมบ้านเรานะคะ ของบ้านเราแล้วก็มีเกลือมีพริกแห้งแช่น้ำตำลงไป ตำจนละเอียดแล้วใส่กะปิลงไปนิดนึงอันนี้คือพริกแกงเผ็ดบ้านเรานะคะบ้านเรา ข่าตะไคร้ผิวมะกรูด แล้วก็กระเทียม เกลือ เกลือเพื่อทำให้พริกแกงแดง แล้วก็ไม่เสียง่ายเกลือนะคะ บอกครบยัง ครบแล้ว แล้วก็ตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่กะปิลงไปหน่อย ก็เป็นพริกแกงแล้วค่ะบ้านเราอันนี้คือพริกแกงเผ็ดบ้านเราถ้าพริกแกงส้มเราใช้กระชาย ต้นหอมหัวหอมแดง แล้วก็พริกแห้งเกลือ เท่านี้ อันนี้คือแกงส้มบ้านเรา แต่ที่อุทัยธานีเขาใส่กระเทียม เคยไป เป็นสะใภ้ที่นั่นพูดง่ายๆ ก็เขาใส่กระเทียม เอาทีนี้เสร็จแล้วนะคะเครื่องปรุงนี้ก็จะมีพริกแกงอย่างที่บอกแล้วก็เกลือหน่อยหนึ่งเกลือใช้เกลือเอาเพราะว่าถ้าใช้น้ำปลา มันจะเป็นน้ำ ใช้เกลือปรุงรสใช้น้ำตาลใช้ชูรสเท่านี้ค่ะ ไม่มีอะไรเพิ่ม แล้วทุกคนจะใช้ซอสปรุงรสด้วยก็ได้นะคะอย่างเช่นว่าเป็น ซอสเห็ด หรือซอส หอยนางรม ถ้าใส่ตัวนั้นแล้วเราก็ แทบจะไม่ต้องใส่ชูรสเพราะว่าของเขารส ดีแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาหยอดนะคะอันนี้ เราไม่มีใบตองกระทง เราใช้ ถ้วยที่เราซื้อมาจากประเทศไทย และเราใช้ ผักกาดขาว รอง ถ้าเป็นที่บ้านเราก็จะใช้ ใบยอรอง ใช่ไหมคะ ใบยอรองผักกาดขาวก็ได้ใบยอก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือใบโหระพาแช่แข็งค่ะ ที่เราแช่เอาไว้ ที่เราปลูกเมื่อปีที่แล้วเราแช่แข็งเอาไว้ เราก็มาลองอีกทีหนึ่งเพราะใบโหระพา ก็ ใช้กับห่อหมกก็จะได้รสชาติดีมากค่ะ มาลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลอง เพื่อให้ได้ผักกิน หอม และทีนี้ เสร็จแล้ว เรา ก็มาหยอด ลงไปเลยค่ะ เราบอกอีกอย่างหนึ่งห่อหมก จริงๆแล้วต้องใช้กะทินะคะ กะทิด้วยห่อหมกต้องมีกะทิด้วย เราไม่กินกะทิค่ะ เพราะว่า เราจะไม่ชอบกะทิ เราจะไม่ชอบความมันพูดง่ายๆ กะทิเราจะกินน้อยที่สุดห่อหมกมีกะทิด้วยนะคะ อันนี้คือของเราไม่มีกะทิค่ะ ห่อหมกปลา เรากินของไม่เหมือนคนอื่นเขาเราก็บอกแล้วไงชอบสิ่งไหนทำสิ่งนั้นตามแต่เราชอบ อันนี้สามารถไปใช้ปิ้งงบด้วยได้นะคะสำหรับ ปิ้งงบก็แค่ สูตรภาคอีสานเขาคล้ายๆบ้านเรา นะคะ ก็คล้ายๆห่อหมกแต่ว่าเขาเป็นสูตรปิ้งงบอร่อยเหมือนกันค่ะ เพราะว่า ชอบคน เคยมีเพื่อนเป็นตอนที่เราลำบากอ่ะ เรายากจนก็มีชาวอีสานแหละที่ช่วยเรา เป็นเพื่อนที่ดีค่ะ อันนี้ คือห่อหมก ของเราไม่ใส่ กะทินะคะ แต่ห่อหมกมีกะทินะคะบอกทุกคนก่อนเดี๋ยวจะว่าเอ๊ะห่อหมกของยายคนนี้ไม่มีกะทิมีกะทิค่ะแต่นี่ไม่ใส่กะทิ แค่เป็นสูตรของเราเองที่เราไม่กินกะทิ แล้วก็พริกค่ะพริก หยอดลงไปข้างหน้า หยอดลงไป แล้วก็ผักชีค่ะ แค่นี้ เราก็ได้ ห่อหมกกินแล้ว แต่ถ้าเป็นขายนะคะ ขายผักชีอย่าเพิ่งโรยนะคะ ถ้าขาย ต้องนึ่งให้สุกก่อน แล้วผักชีเอามาแต่งหน้าเฉยๆนะคะ อันนี้ ถ้าเป็นคนทำห่อหมกขายไม่ได้หมายถึงว่าเอาห่อหมกตัวนี้ไปขาย ถ้าคนทำห่อหมกขายก็คือ ผักชีอย่าเพิ่งไปนึ่ง ใช้ นึ่งทีหลัง เดี๋ยวเราเอาที่เสร็จแล้วมาให้ดูนะคะอันนี้ที่ทำเป็นตัวอย่างและเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะเอามาให้ดูนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะห่อหมกยั่วๆนะคะ สูตรของยายพานะคะ ยายพาอยากกินอะไรยายพาก็ทำอย่างนั้นล่ะค่ะ นี่ค่ะห่อหมกร้อนๆค่ะ แต่ยายพาไม่ใส่กะทินะคะ เดี๋ยวจะว่า เอ๊ะห่อหมกมันมีกะทิไม่ใช่เหรอทำไมคุณทำไม่มี ยายพาไม่กินกะทิค่ะ กินค่ะ แต่ไม่ได้กินซะทุกอย่าง เป็นขนมใส่ค่ะ อันนี้ร้อนๆเลยนะคะ สวยไหม เห็นไหม อันนี้คือทำนึ่งเสร็จแล้วจะได้รูปร่างนี้เลยค่ะ อันนี้ห่อหมกผึ้งนะคะ ถ้าเราทำห่อหมกขาย เราอย่าเอาผักชีใส่ในตอนนี้ เราใช้แต่งหน้าเฉยๆ ทีนี้วันนี้ยายก็มีกับข้าวกินแล้วนะคะ เป็นห่อหมกผึ้ง เมนูผึ้งที่ยายชอบ ยายชอบผึ้ง หมูไก่อะไรยายไม่ชอบ ชอบผึ้งค่ะ ทีนี้ยายได้กินแล้วได้เสร็จได้อาหารแล้ว ทีนี้ยายก็หิวข้าวแล้วนะคะ ยายขอจบคลิปนี้เพื่อกินข้าวนะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ยายด้วยนะคะ ด่ายายด้วยก็ได้นะคะ เป็นแรงใจให้ยายด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ